สวัสดีค่ะ มาพบกับปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปูจะมาอ่านดวงนะคะ ให้กับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ให้ได้เป็น guideline ในการดำเนินชีวิตประจำวันกันค่ะ วันนี้นะคะปูจะอ่านดวงประจำเดือนมิถุนายน 2565 ค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องแจ้งนะคะสำหรับท่านที่มาดูคลิปย้อนหลังนะคะ ถ้าท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวฟรีนะคะ ก็สามารถที่จะกดกระดิ่งทิ้งเอาไว้ได้เลยนะคะเผื่อคลิปต่อไปนะคะปู มีการไลฟ์สดนะคะ ท่านก็สามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์ระหว่างที่ปูไลฟ์สดอยู่นะคะ แล้วก็ปูหลังจากที่ปูอ่านดวงตามราศีเสร็จนะคะ ท้ายคลิปนะคะ ปูก็จะ อ่านดวงให้กับท่านนะคะ ฟรีนะคะ แต่ว่าใน 1 เดือนก็จะมีแค่ 12 ราศีใช่ไหมคะ ปูก็จะอ่านแค่ 12 ครั้งนะคะ ถ้าใครพลาด 12 ครั้งนะคะ ก็ต้องติดตามเดือนต่อไปเลยนะคะ โอเคค่ะ มาอ่านดวงกันเลยนะคะสำหรับท่านที่เกิดราศีกันย์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณ เหมือนกับกำลังจะ เดินหน้านะคะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดย อาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะ เกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คุณกำลังจะ เดินหน้าต่อนะคะ อาจจะเปลี่ยนงานใหม่หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าทำโปรเจกต์ใหม่หรือ ย้ายจาก เขาเรียกว่าย้ายจากที่เก่าไปที่ใหม่อะค่ะอาจจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะคะ เปลี่ยนตำแหน่งงานหรือเปลี่ยนแผนกก็ได้นะคะ หรือว่า มีการ ย้ายงานนะคะ ก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลยนะคะ ย้ายบ้านย้ายอะไรอย่างเงี้ย เปลี่ยนแฟนอะไรอย่างเงี้ย คือได้หมดเลยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ต้องรักษา balance เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะต้องดูแลรักษาสุขภาพ นิดนึงนะคะ ไพ่ตกนะคะ แล้วก็มันจะมี เอฟเฟกต์จากบางสิ่งบางอย่างนะคะ โดยเฉพาะการ ที่คุณกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้คุณทำตามแผนของคุณเลยนะคะ คุณต้องเชื่อฟังเสียงหัวใจของตัวเองนะคะ ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ แล้วทำอะไรให้มันสนุกให้มันมีความสุขให้คุณทำสิ่งนั้นนะคะ มันจะดีกับตัวคุณค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ อนาคตนะคะ การเงินนะคะจะดีขึ้นนะคะสิ่งที่ดีๆกำลังจะรอคุณอยู่ข้างหน้านะคะ คุณต้องทำอะไรให้เร็วขึ้นนะคะ อย่างที่บอกไปว่าการเงินรออยู่นะคะ เดินหน้าต่อเลยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าต้องทำในสิ่งที่คุณทำและสนุกอะค่ะ ก็ทำไปเลยนะคะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คุณจะเจอชัยชนะของตัวเองเนี่ยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คุณก็ทะนุถนอมความรักค่อนข้างดีมากๆนะคะ คุณให้ความสนใจนะคะ เกี่ยวกับความรักนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกเบื่อก็ตามนะคะ แต่คุณก็พยายามถนอมน้ำใจนะคะ คนรักนะคะ จริงๆแล้วคุณน่ะยังคิดถึงคนเก่าอยู่นะคะ ยังคิดถึงอดีตอยู่นะคะ ยังไม่พร้อมที่จะเดินหน้านะคะ กับความรักครั้งใหม่ แต่คุณก็พยายามทะนุถนอมคนรักคนใหม่ของคุณอยู่นะคะทำไมมันรู้สึกเบื่อก็ไม่รู้เนาะในเรื่องของความรักนะคะ ส่วนเรื่องของการกินอยู่นะคะ เป็นความเป็นอยู่ของคุณนะคะ สุขสบายดีนะคะ กินดีอยู่ดีนะคะ กินเกี่ยวกับการดูแลรักษาสุขภาพนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาคุณจะพูดอะไรนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการงานก็ตามนะคะ หรือว่าในเรื่องของคนรักก็ตามนะคะ คุณมักจะไม่พูดความจริงนะคะ คุณมักจะพูดอะไรที่มันตรงข้ามกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของคนรักนะคะ โอเคค่ะ อย่างที่บอกไปก็คือช่วงนี้ถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยนะคะ ก็ทำแล้วสนุกก็ทำเลย จะประสบความสำเร็จการเงินก็จะดีขึ้นนะคะ ภายในภายภาคหน้านะคะ ก็ทำตามแผนได้เลยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย